เรื่องของการเตรียมลุยทำประชามติค่ะ คุณตรีชฎา ศรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติว่าจะให้ความเห็นชอบหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร.เพื่อใช้แทนฉบับปัจจุบันที่ใช้บังคับมาตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน ปี 60 ก็มั่นใจว่าเสียงส่วนใหญ่จะเห็นชอบทั้งนี้เพื่อไทยได้ออกแถลงการเมื่อวันที่ 2 และ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าในการประชุมครม.ชุดใหม่ครั้งแรกซึ่งเพื่อไทยเป็นแกนนำจะมีมติครม.ให้ทำประชามติโดยกระบวนการจัดตั้งสสร.พรรคเพื่อไทยจะไม่บิดพริ้วโอเอประวิงเวลาเพราะตระหนักดีว่าคนไทยที่รักประชาธิปไตยกำลังรอคอยอยู่ อย่างในช่วงสภาสมัยที่ผ่านมาแม้เพื่อไทยและพรรคต่างๆจะพยายามผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 เพื่อปิดสวิตช์สวแต่ก็ไม่สำเร็จแล้วพยายามจะให้มีสสร.มาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน เมื่อย้อนหลังกลับไปจะพบว่าเพื่อไทยและก้าวไกลได้เสนอยติให้ลงประชามติเพื่อนำไปสู่การมีสสร.มาทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบแต่เมื่อไปถึงวุฒิสภา วุฒิสภาก็ตั้งกรรมาธิการไปศึกษาก่อนเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะด่านสำคัญที่เพื่อไทยต้องฝ่าข้ามไปให้ได้ก็คือประสานแล้วก็ร่วมมือกับทุกพรรคทุกฝ่ายนะคะ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ที่ร่างโดยสสร.ก็เป็นแบบอย่างในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการร่างบทบัญญัติต่างๆก็เป็นที่ยอมรับได้ รัฐประหาร 22 พฤษภาคมเมื่อปี 57 ปัจจุบันรัฐธรรมนูญฉบับ 60 จัดทำโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ นายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธาน การประกาศใช้ 6 เมษายนเมื่อปี 60 ถึงวันนี้เป็นเวลา 6 ปี 5 เดือน นับว่านานพอสมควรแล้ว ดังนั้นจะต้องเร่งให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จสิ้นโดยไม่ชักช้า ทิ้งท้ายนะคะ หลักใหญ่ใจความสำคัญของพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคเพื่อไทยจะไม่ทำให้ผิดหวัง ขอยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ตามแถลงการและการหาเสียงซึ่งกำหนดเป็นนโยบายของพรรคไว้ชัดเจนที่ประกาศว่าจะแก้รัฐธรรมนูญผลักดันให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยขจัดการสืบทอดอำนาจเผด็จการสร้างความเป็นธรรมให้ประชาชนการสืบทอดอำนาจจะต้องถูกปิดฉากลงเสียทีขอเชิญชวนทุกพรรคทุกฝ่ายมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์การเมืองหน้าใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศร่วมกันนี่นะคะก็เตรียมลุยทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญค่ะเพื่อที่จะปิดฉากเครื่องมือสืบทอดอำนาจคสช.นั่นเองนะคะ ขณะเดียวกันตามด้านหลังหน้าจอเลยนะคะที่เราขึ้นปรากฏว่ามีกรอนนะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับก้าวไกลว่าอย่างนั้นนะนี่จากคุณอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยทวิตบทกลอนที่ตัวเองแต่งขึ้นมาตามสถานการณ์การเมืองที่เป็นอยู่ในตอนนี้ กรนี้ระบุสั้นๆประมาณนี้นะคะก้าวไกลจัดรัฐบาลไม่ได้เพื่อไทยรับไม้จัดต่อมีทั้งสรรเสริญเยินยอมีทั้งด่าทอสารพันก้าวไกลจัดไปไม่มีเพื่อนเหลียวหลังแลเลือนเย้ยหยันตัวเองจัดไม่สำเร็จวงเล็บแต่ตะบี้ตะบันสรรหาคำมาแดกดันจนไกลเกิน ทิ้งท้ายว่าพูดไปตามเนื้อผ้าสรรหาแต่ความจริงครับดร.อดิศรเพียงเกต 13/866 นั่นเองนะคะนี่นะคะก็ คุณอดิศรเนี่ยเขาก็เป็น หนึ่งท่านที่ มี อุปกรณ์ใช่ไหมก็คือเป่าแคนแล้วก็แต่งกลอนนั่นเองนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ